สวัสดีครับ มาดูอีกมุมหนึ่งนะฮะ อันเนี้ยพยุง2 ปี ตัวนี้จะ2 ปี เนี่ย2 ปี พวกนี้จะ2 ปี คือปลูกแบบ ผสมผสาน ฮะเนี่ยพยุง2 ปี เนี่ยพวกนี้จะ2 ปี เนี่ย2 ปี พวกนี้จะ2 ปี ตะเคียนก็2 ปี นี่ครับพยุง2 ปี ปลูกแบบเทวดาเลี้ยง ขึ้นอยู่กับสภาพดินด้วยนะฮะอันเนี้ยปลูกอันนี้ก็2 ปี ต้นเล็ก นี่ชิงชัน ไม้ชิงชันนี่ก็2 ปี ชิงชันจะโตช้ามากเลยนะครับ เนี่ยอันนี้ก็2 ปี นี่ก็ตะเคียน2 ปี รู้สึกว่า ปีที่แล้วมันแรงมาก อันนี้ก็คือไม้ชิงชัน นี่คือไม้ชิงชันนะ2 ปี เนี่ยพยุงบางเป็นกับดินด้วยนี่ก็2 ปีแค่นี้ คือปลูกแบบเทวดาเลี้ยงอะครับ เราไม่ได้แบบรดน้ำอะไรเขาปล่อยเลย เนี่ยชิงชัน2 ปี ไม้ชิงชัน แล้วก็พยุง2 ปีแค่นี้ เนี่ย ตะเคียน2 ปี ผมว่ามันขึ้นอยู่กับดินด้วยครับ การ ดินบางทีเป็นหินเป็นอะไรเงี้ย พยุงมันจะไม่ ค่อยโตถ้าเป็นหินอ่ะ เนี่ย2 ปี เนี่ยอันนั้นยางนานะยางนานั่นก็2 ปี เนี่ยดูตะเคียน2 ปี <laughs> เนี่ยยางนา2 ปี ปลูกพร้อมกันเลยครับ เนี่ย พยุง2 ปี แล้วแต่ผมว่าแล้วแต่สภาพดิน ยางนา2 ปี ได้แค่นี้เนี่ยยางนา2 ปีเลย ผมว่าขึ้นอยู่กับสภาพดินด้วยอากาศด้วย ยางนามันต้องแบบ ลมไอ้ที่มีน้ำอ่ะโต เหมือนกับตัวนั้นอ่ะ ต้นนั้นอ่ะมันมีใกล้น้ำ2 ปีสูงริ้วเลย เนี่ยดูพวกนี้ ดีแต่มันดีอย่างที่ไม่ตาย เนี่ยไม้แดง2 ปี เนี่ย ยางนา2 ปี นี่ก็ไม้แดง2 ปี ยางนา2 ปีเนี่ยแถวนี้จะ2 ปีหมด2 ขวบ2 ขวบ2 ขวบ เนี่ย อันนี้ต้นนี้ก็2 ขวบแต่มันตายแล้ว มันแตกขึ้นมาใหม่ ไม้แดง2 ขวบยางนา2 ขวบ นี่ครับไม้แดงเนี่ย ไม้แดงต้นนี้2 ขวบ ผมจะปลูกทุกปีแต่น้อย ปลูกน้อย ปลูกทีละนิดละหน่อย เนี่ยอันนี้ก็2 ปีแต่มันโดนตัดโดนต้น ตัดหญ้า ให้น้ำมันตัดหญ้าเขาตัดขาดแล้วก็ขึ้นมาใหม่ดีมันยังโตทันเพื่อนเนี่ย พยุงเนี่ยขวบครึ่งขวบ1 เดือน นี่คือพยุงขวบกับอีก1 เดือน1 ขวบกับ1 เดือนฮะเนี่ยต้นนี้ ผมว่าขึ้นอยู่กับสภาพดินด้วย โอเคคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่1 ปี2 ปี3 ปีจะไปขนาดไหน